เทรดหาเงินไปเที่ยววันสงกรานต์มือใหม่สามารถใช้เส้น เอส เอ็ม เอ สาม และ ห้า บวกกับ Parabolic SAR ทำกำไรหลักพันไปเที่ยวได้แบบง่ายๆ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Maser G ครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้และก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้โอเคในคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะครับจะหาเงินไปเที่ยวสงกรานต์ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะใครนะฮะที่อยากจะรู้เทคนิคอะไรต่างๆนะครับสามารถไปดูได้ในคลิปเก่าๆของผมเลยนะฮะออเดอร์ไหนนะครับที่ผมใช้เทคนิคไหนเนี่ยผมก็จะขึ้นรูปให้แล้วกันนะฮะว่ามันเป็นเทคนิคนั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์กันเลยดีกว่าครับโดยผมมีเป้าหมายเอาไว้นะฮะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน บาทครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะฮะก็มารอดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ Maser G เนี่ยจะสามารถถอนเงินนะฮะไปเที่ยวกับสาววันสงกรานต์ได้ตามเป้าหมายหรือเปล่านะครับโดยผมมี เอส แอล นะฮะ เอส แอล ของผมอยู่ที่ประมาณสักหนึ่ง loss แล้วกันนะฮะทุกคนนะถ้าเกิดผมเทรดครบสามไม้นะฮะแล้วผม loss ไปทั้งหมดเนี่ยผมก็จะ เอส แอล ไปนะฮะแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาเอาเงินคืนในคลิปวิดีโอหน้าก็ได้ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กับผม Maser G ด้วยนะครับแล้วก็ใครนะฮะที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะฮะเข้าไปที่แพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade ครับจากที่ดูกราฟนะฮะก็ดูกราฟเนี่ยค่อนข้างที่เป็นเทรนไหลนะทุกคนนะไปที่ตัวชี้วัดฮะจิ้มเข้ามาครับแล้วก็ไปที่ moving average ก่อนนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็น เอส เอ็ม เอ ห้า ก่อนนะฮะอย่างแรกเนาะแล้วก็ตรงนี้อ่ะกดไปนะฮะกดสมัครใช้งานได้เลยนะฮะ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับแล้วก็ไปเวฉลามกินกราฟไหมเราไปที่ตัวชี้วัดอีกครั้งครับ moving average ครับเส้นค่าเฉลี่ยฮะตรงนี้เรากดไปที่เลขสามฮะ เอส เอ็ม เอ สาม กับ ห้า นะฮะแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยฮะคุณก็จะได้เครื่องมือนะครับเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ สาม กับ ห้า เนี่ยโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะครับผมอีกตัวแล้วกันฮะกำลังสวยฮะไปที่ตัวชี้วัดครับไปที่ยอดนิยมฮะเลื่อนลงมาล่างสุดครับแล้วก็จิ้มไปที่ Parabolic SAR ฮะตรงนี้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับแล้วก็ ศูน จุดสอง นะฮะสำหรับปัจจัยเร่งสูงสุดนะฮะเปลี่ยนสีครับเป็นสีเหลืองนะฮะหลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยครับประมาณนี้นะผมมองว่าประมาณนี้กำลังสวยแล้วนะฮะผมจะใส่ออเดอร์ที่ออเดอร์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะฮะว่าในออเดอร์แรกของเราจะเป็นยังไงนะฮะ อุ๊ยโอเคนะครับออเดอร์นี้ค่อนข้างสวยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดออเดอร์ sell ก่อนนะฮะค่อยพูดอ่าโอเคนะครับ Parabolic SAR ครับเกิดขึ้นเป็นจุดที่สามนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Parabolic SAR ไปหรือยังนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเส้น เอส เอ็ม เอ สามและห้าเนี่ยได้ตัดกันลงนะฮะเป็นทิศทางแบบนี้เนี่ยชี้ว่ากราฟเนี่ยมีแนวโน้มเป็นขาลงนะฮะ Parabolic SAR ยิ่งอยู่ด้านบนแบบนี้อีกนะครับประกอบกับว่าผมเห็นนะฮะแท่งเทียนก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อมันแตะเส้นเหลืองนี้นะครับที่เป็น เอส เอ็ม เอ ห้าเนี่ยจะมีแรงขายลงมาตลอดเลยนะครับผมก็เลยคาดการณ์เอาไว้ว่าถ้าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยไปแตะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับก็น่าจะมีแรงขายลงมาด้วยเช่นกันฮะเปิดออเดอร์ sell มาครับและในที่สุดฮะออเดอร์นี้ครับสาม สองและหนึ่ง โอเคครับสวยๆฮะ win มาในออเดอร์แรกครับบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะฮะอ่ะโอเคนี่ครับเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าฮะตอนนี้เงินในพอร์ตของเราก็มี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วครับก็ไปกันต่อฮะตรงนี้เนี่ยเข้าสู่ฉลามกินกราฟนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิด follow buy ตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยเลยสวยเลยนะครับตรงนี้เนี่ยได้ราคาดีนะฮะผมหวังว่ากราฟแท่งนี้เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปปิดต่ำๆนะฮะน่าจะวิ่งขึ้นไปหา target ด้านบนนะฮะนั่นก็คือเจ้าเส้นสีเหลืองที่ผมได้ตีเอาไว้นะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านย่อยนะฮะที่ถ้าเกิดกราฟจะวิ่งขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสวิ่งไปถึงแนวต้านย่อยด้านบนนะฮะออเดอร์นี้ก็เลือกเปิดออเดอร์ไปกลางแท่งเลยนะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับอีกสิบกว่าวิเท่านั้นเองฮะว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่า เรียบร้อยครับก็ win มาฮะบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับก็กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นมาหาเส้นเหลืองตามที่ผมคาดการณ์จริงๆด้วยเนี่ยทุกคนนะเป๊ะมากๆเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะทุกคนนะผมเริ่มกลัวตัวเองแล้วครับจังหวะนี้นะเข้า ที พี แล้วนะครับโอ้โห สวยๆนะครับจริงๆเนี่ยพอแล้วนะครับผมได้มากำไรมาพันกว่าบาทแล้วแต่เดี๋ยวขออนุญาตแถมให้อีกหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะฮะเพราะว่าออเดอร์ถัดไปนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับมีข่าวดีเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถอนเงินรอ สามถึงห้า วันทำการแล้วเงินยังไม่ออกมาสักทีนะครับ Master G มีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆนั่นก็คือหากเพื่อนๆได้สมัครผ่านลิงก์ของผมนะฮะและก็เข้าไปในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยตามให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะก็ add ไลน์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วบอกเขาว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะฮะแล้วเจอกันฮะแถมให้อีกหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะฮะเพราะว่าออเดอร์ถัดไปนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ Parabolic SAR เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นด้านล่างครับแล้วก็กราฟเนี่ยได้มีการแหย่ตัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะมีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นต่อนะฮะก็ขอดูทิศทางโดยรวมก่อนอ่าถ้าทิศทางโดยรวมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็มารอดูกันนะฮะถ้าแท่งนี้เนี่ยปิดต่ำๆนะฮะเกินเส้นสีเหลืองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิด follow buy กันนะฮะแต่ถ้าเกิดมันไม่เกินเนี่ยเราก็จะเปิด sell นะฮะเพราะว่ามีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะไหลลงด้านล่างนะฮะแต่ผมว่ามันเกินว่ะทุกคน โอเคเกินนะครับ เกินนะ ผมเปิด buy ต่อเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ เปิด buy ต่อมาก็สวยงามฮะ ตรงนี้ฮะกราฟเนี่ยได้วิ่งขึ้นต่อจริงๆนะครับ แล้วก็ Parabolic SAR เนี่ยก็เกิดเป็นจุดที่ สาม จุดที่ สี่ แบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห win มาสวยๆเลยนะครับทำให้ในคลิปนี้เนี่ยเราได้ over มานะครับผม over ที พี มานะฮะ บวกมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะฮะ สามารถถอนเงินเอาไปเล่นวันสงกรานต์ได้แบบชิลๆแล้วนะครับทุกคนนะ ก็เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าเพื่อนชื่นชอบเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะฮะแล้วก็ออเดอร์ในคลิปนี้นะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถพิมพ์สอบถามผมได้เลยนะฮะว่าทำไมผมถึงเลือกเข้าออเดอร์นี้เพราะอะไรแล้วก็ออเดอร์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนั่นเองนะครับใครอยากให้ผมมาทำคลิปอธิบายชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมแล้วก็ทำกำไรได้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมถอนออกไปใช้กันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการเทรดนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆรู้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าเพื่อนชื่นชอบหรืออยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย